สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันอีกครั้งนะคะ ช่องพี่พรรณีค่ะ วันนี้จะนำบรรยากาศในการเรียนสอนและก็การเรียนการสอนของน้องคนไทยนะคะ ที่อยู่ที่ฟินแลนด์นี่ค่ะแกสอนทำเกี่ยวกับเรื่องการแต่งหน้านะคะ ซึ่งวันนี้สาวๆที่มาเรียนกันทั้งหมดก็ 10 กว่าคนนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่ 2 ของเราเรียกว่าคลาสแต่งหน้าแล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นงานอดิเรกที่สาวๆชอบ แล้วก็น้องคนที่จัดคือหน่องเนี่ยเขาเป็นอะไรที่ชอบทำมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ยังไงก็เอาบรรยากาศมาให้ดูค่ะ ยังไงเชิญชมได้เลยนะคะ อันนี้คือครูผู้สอนนะคะครูหน่องค่ะ วันนี้จะมา present
เสิร์ฟขนมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการ ทำความสะอาดหน้านะคะการบำรุงผิวเราไปถึงการแต่งหน้านะคะ
บำรุงผิว แล้วก็แต่งหน้านะคะ
วันนี้ก็จะหลังจากเรียนเสร็จหลังจากนี้เราก็จะเป็น professional profession กันทุกคนนะคะ
Sunlight spills on the winding road through fields of gold where cornflowers grow. The front porch swing creaks in the summer breeze on memories as sweet as honeybees. Old letters tied with a ribbon blue, pressing petals from a time I knew when love was young and the world seemed right underneath that southern moonlight.
เราถึงไม่ลงทั้งหน้าไง เพราะมีความเหนียว ถ้ารองพื้นมัน จะบางกว่า คอนซีลเลอร์นี่คือมันเหนียว
บัวเอากระจกออก
มันถึงใช้ปกปิดอะไรอย่างเงี้ยได้ไง
เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวเลย
ที่ใช้นิ้วอ่ะเกลี่ยให้มันเนียนอ่ะ
แล้วหนูก็เอาพับ
ใช้ฟองน้ำก็ได้
ฉีดทั่วเลย
เกลี่ยให้มันเนียนนิดนึง ตรงใต้ตาสำคัญอย่าให้มันตกร่องเลยนะ
Sunlight spills on the winding road through fields of gold where cornflowers grow.
ค่ะช่วงเย็นเราก็ออกไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ ไปกับเพื่อน คู่สามีภรรยาที่เพื่อนเป็นเพื่อนสนิทของเราค่ะ ไปทานข้าวเสร็จหลังจากนั้นเราก็ไปเดินชมไฟนะคะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลหน้าที่เขากำลังประดับไฟกันทั่วเมือง เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ ฤดูที่มืดที่สุดในช่วงใบไม้ร่วงนี้นะคะ และยังไงก็จะเอาบรรยากาศทั่วในที่เราเดิน ชมเมืองกันมาให้ดูนะคะ
Tulee. Koska mä kuulin niin paljon negatiivista Linnanmaasta, että
เอาเลย
ikinä pistä sen kanssa yhteen mitään.
Mulla ei edes huulipunaa, mä syön
<laughs> Mitään ei haittaa.
kaikki.
Joo.
Sunlight spills on the winding road through fields of gold where cornflowers grow. The front porch swing creaks.
กำลังเดินทางไป จะออกจากร้านอาหารนะคะกำลังจะไปดูที่ร้านอาหารของเราที่กำลังจะเปิดภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้กำลังเดินทางไปดูค่ะ